ยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง YouTube ของผม Driven Daily วันนี้เราจะพาไปสัมผัสสิ่งที่ดูเหมือนความฝันมากกว่าความจริง สิ่งที่หรูหราจนแม้แต่นักเดินทางระดับโลกยังต้องทึ่ง เรากำลังพูดถึงมอเตอร์โฮม Rolls Royce ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผสมผสานความโอ่อ่าหรูหราเทคโนโลยีล้ำสมัยและงานฝีมือระดับตำนานของ Rolls Royce เข้าด้วยกันลองจินตนาการถึงการนำเสน่ห์ของซีดานและ เอส ยู วี สุดหรูของ Rolls Royce มาขยายกลายเป็นคฤหาสน์เคลื่อนที่บนล้อ นี่แหละคือสิ่งที่มอเตอร์โฮม สองพันยี่สิบห้า รุ่นนี้พร้อมจะมอบให้ แค่แรกเห็นก็รู้เลยว่านี่คือ Rolls Royce ที่แท้จริงกระจังหน้าแพนทอนอันเป็นเอกลักษณ์โครเมียมมันวาวและสัญลักษณ์ Spirit of Ecstasy ที่ตั้งตระหง่านนำทางรูปลักษณ์โดยรวมใหญ่โตสง่างามแต่ก็ยังคงเส้นสายที่ลื่นไหลทันสมัย สีตัวถังสองโทนที่เงางามหรูหราและตัวเลือกการปรับแต่งแบบไร้ขีดจำกัด บอกได้เลยว่านี่ไม่ใช่ยานพาหนะธรรมดา แต่มันคือ ตัวแทนแห่งรสนิยม แม้แต่ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ก็ยังคงใส่ดีไซน์ฝาครอบลอยหมุนที่เป็นสัญลักษณ์ของ Rolls Royce อย่างครบถ้วน เมื่อก้าวเข้ามาด้านในคุณจะรู้สึกเหมือนอยู่ในวังเคลื่อนที่ ประตูบานใหญ่เลื่อนเปิดด้วยระบบไฟฟ้าเผยให้เห็นห้องโดยสารที่ตกแต่งด้วยหนังแท้คุณภาพสูง ไม้หายาก และวัสดุที่คัดสรรจากทั่วโลกทุกจุดผ่านการตัดเย็บและเก็บรายละเอียดอย่างพิถีพิถัน พื้นที่รับแขกด้านหน้าคล้ายห้องนั่งเล่นในวิลล่าหรู พร้อมเก้าอี้ปรับไฟฟ้าที่สามารถเปลี่ยนองศาได้ตามใจ เพดานกระจกพาโนรามาขนาดใหญ่เปิดรับแสงธรรมชาติในตอนกลางวัน และเปลี่ยนเป็นเพดานไฟดาวระยิบระยับยามค่ำคืน อันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Rolls Royce ถัดไปคือโซนครัวที่แม้จะอยู่ในมอเตอร์โฮมแต่หรูหราไม่แพ้ห้องครัวในคฤหาสน์ เคาน์เตอร์หินอ่อนเครื่องใช้ไฟฟ้าระดับพรีเมียมที่ซ่อนอยู่ในตู้ built-in และชั้นเก็บแก้วคริสตัลสุดหรูทุกอย่างถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้จริงแต่ยังคงกลิ่นอาย fine dining โต๊ะรับประทานอาหารเคลือบด้วยไม้หายาก พร้อมอุปกรณ์รับประทานอาหารเงินแท้ที่ประดับด้วยโลโก้ Rolls Royce อย่างประณีต ส่วนห้องนอนใหญ่คือจุดไฮไลท์เตียง king size ปูด้วยผ้าลินินชั้นดี ระบบไฟ แอล อี ดี ปรับอารมณ์ได้หลากหลายผนังบุหนังกลับและไม้ธรรมชาติทำให้บรรยากาศอบอุ่นเหมือนอยู่บ้าน ด้านท้ายเป็นห้องน้ำสุดหรูพร้อมฝักบัว rain shower พื้นอุ่นและอุปกรณ์สุขภัณฑ์ที่เทียบเท่าโรงแรม ห้า ดาว ในด้านเทคโนโลยีมอเตอร์โฮมคันนี้ล้ำสมัยไม่แพ้ใคร ระบบ เอ ไอ ช่วยจัดการทุกอย่างตั้งแต่แสงไฟอุณหภูมิไปจนถึงระบบความบันเทิงเพียงสั่งงานด้วยเสียงทุกจอ โอ แอล อี ดี ซ่อนอยู่เนียนตาและเมื่อเปิดใช้งานก็ให้คุณภาพภาพระดับโรงภาพยนตร์ อินเทอร์เน็ตดาวเทียมทำให้คุณเชื่อมต่อได้แม้อยู่กลางทะเลทรายหรือยอดเขาสูง เครื่องยนต์ใช้ระบบไฮบริดที่ผสานพลัง วี สิบสอง เข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าขับขี่ได้ทั้งเงียบเรียบหรูหรือใช้พลังไฟฟ้าล้วนเมื่ออยู่ในเมือง ระบบช่วงล่าง Air Suspension ปรับจูนมาอย่างละเอียดเพื่อให้ยังคงสัมผัสการขับที่ Rolls Royce เรียกว่า Magic Carpet Ride แม้จะวิ่งบนถนนที่ขรุขระก็ตาม สิ่งที่ทำให้มอเตอร์โฮมโรลส์รอยซ์ปี สองพันยี่สิบห้า พิเศษที่สุดไม่ใช่แค่ความหรูหราหรือเทคโนโลยี แต่คือ ปรัชญา ที่อยู่เบื้องหลังโรลส์รอยซ์ไม่เคยขายแค่ยานพาหนะ แต่ขายวิถีชีวิตมอเตอร์โฮมรุ่นนี้สร้างมาเพื่อผู้ที่ไม่ยอมลดทอนความหรูหรา แม้ในยามเดินทางไกลไม่ว่าคุณจะจอดที่ริเวียร่าฝรั่งเศสกลางทะเลทรายดูไบหรือท่ามกลางขุนเขาในสวิตเซอร์แลนด์ ทุกที่ก็จะกลายเป็น บ้าน ที่สมบูรณ์แบบ นี่ไม่ใช่เพียงการเดินทางแต่มันคือโรลส์รอยซ์ที่กำลังนิยามใหม่ขององค์การใช้ชีวิตบนเส้นทาง มอเตอร์โฮมปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่พาหนะแต่มันคือ อนาคตแห่งการเดินทางสุดหรูที่ไม่มีใครเทียบได้